สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ป้าน้าอาทุกคน นี่นะครับพัฒนาการ บอนสีของผมเองเขาก็อยู่กลางแดดเหมือนเดิมครับ กลางแดดกลางโล่งกลางฟ้ากลางแจ้งแล้วก็ บุรีรัมย์ร้อนแล้วครับร้อนอย่างแรง
ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วด้วย
ครับ ใบเหี่ยวใบไม่แดดกันนะครับมาดูพัฒนาการของผมกัน ด้วยความเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะคือ
อินดี้
ยึดมั่นยึดมั่นยึดมั่นกับแนวทางนะครับ <laughs> นี่นะครับ มีไหม้แดดให้เห็นนะครับ ต้นเตี้ยทรงพุ่มผมชอบครับผมชอบผมชอบอยู่แล้ว ผมชอบให้มันเตี้ยๆสั้นๆนะครับผมชอบอะไรอย่างนั้น นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับทุกต้นโดนแดดแต่เช้ายันเย็น <laughs> นะครับ อ่าฝั่งนี้โดนแดดเหมือนกันครับไปหมดเลย นะครับ ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้โดนร่มหน่อยนะครับไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ครับ เพื่อนๆอยากเห็นต้นแม่กันไหม นี่นะครับต้นแม่เพชรพันล้านนะครับ โอ้ ฟอร์มกอใหญ่โตสวยงามนะครับ ต้นแม่ฮกหลง ต้นแม่ฮกหลงนี่เขาดูยุบยุบนะครับที่ขนาดมีถาดรองน้ำนะ <laughs> แต่ว่าต้นแม่ของเพชรพันล้านไม่ไม่มีถาดรองน้ำนะครับ ก็ไม่ยุบเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้สวนของคุณครูตุ๊กตาที่คุณครูตุ๊กตานี่แกก็มีเยอะนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนละส่วนกับผมนะของพี่สาว ไหนไปส่องซิแกมีอะไรอะไรบ้าง โอ้ แบ็กเมจิกหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะชายชนไหมทำไมไม่กัดสี ชายชนปลอมหรือเปล่า นะครับ โอ้ของคุณครูตุ๊กตาก็มีเยอะนะครับ ครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ คิดถึงนะครับคิดถึงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรยังไงนะครับ ครับผม
จำหน่ายไหม
ขอบคุณมากครับจำหน่ายอะไรครับ
วันนี้มีจำหน่ายไหมคะ
ก็ก็ก็มีนะครับก็อยากจำหน่ายนะครับ <laughs> ไหนเธอจะพาไปดูตรงไหน
อันนี้ เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านเบบีนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะรวมส่งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ เพชรพันล้านนะคะ เบบีเบบีนะคะ ต้นน่ารักน่ารักน่ารักนะคะ หนึ่งร้อยบาทรวมส่งแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ไปมาดูพวกสองร้อยรวมส่ง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูพวกสองร้อยรวมส่งนะคะ
ไปดูพวกสามร้อยสี่ร้อย
นี่คือกระถางสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ
อยู่ในกระถางห้านิ้ว
อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ
แดดร้อยฝนร้อย
แดดร้อยฝนร้อยนะคะ
โดนแดดไม่มีที่บังแดดเลยนะครับเนี่ย ดูต้นอื่นๆเหี่ยวใบเหลืองเลยอะ แต่เพื่อความแข็งแรงนะครับเราไม่เราไม่กองแสงเราไม่บังแดด
นี่ก็สองร้อยนะคะ รวมส่ง
คือคือแพน
ฝนก็ตกนะคะ ฝนกำลังจะตก เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ